สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกันย์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ การทำนายนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงค่ะ ช่วงแรกนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสด หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงที่สองจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟนแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์เดือนนี้นะคะ คนโสดจะเป็นอย่างไรค่ะ คนโสดนะคะ คุณได้ไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ราชินีถือถ้วยค่ะ คนโสดเดือนนี้นะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณก็คือนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟก็จะมีลักษณะเด่นๆ ก็คือเป็นคนที่ฉลาดนะคะ รู้จักมีการวางแผนเก่ง แล้วแต่ว่าก็จะมีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะ ค่ะ ชาวธาตุไฟก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ หรือว่าราศีธนูนะคะ แล้วก็มีผู้หญิงนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็ดูจะเป็นคนที่ดูเป็นคนที่ใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนใจเย็นนะคะ ตรงข้ามกับธาตุไฟเลยนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นคนที่ทำอะไรแบบช้าๆนะคะ ชาวธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดในราศีมีน กรกฎ หรือว่าพิจิกนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณนะคะ อาจจะแบบเหมือนว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้ค่อยจะสนใจแบบความความสัมพันธ์อะไรตรงนี้มากนะคะ คุณเอาเวลาไปทุ่มเทกับกับการที่ทำงานของคุณนะ แต่ค่ะ ก็มีคนที่หลงเสน่ห์ชาวราศีกันแล้วนะคะ เดือนนี้คุณน่าจะถูกขอเป็นแฟนหรือบางคนอาจจะข้ามขั้นแบบ คุยคุยมาสักพักแล้วเหมือนมีขอแต่งงานไปเลยก็มีนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่มีใครนะคะ เดือนนี้น่าจะมีคนที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วค่อนข้างที่จะแบบจริงจังเลยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณนะคะ ต้องหันกลับมามองความสัมพันธ์แบบจริงจังแล้วเนาะ เพราะว่ามีคนเข้ามาแบบเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะคะ แล้วเป็นความรักที่ดูจะค่อนข้างดี เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีนะคะ แล้วก็ มีความแบบ จริงจังในความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีกันนะคะ เดือนนี้ ค่ะ ไพ่ คุณได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ไพ่เก้าเหรียญมันเป็นไพ่ของคนที่โสดแล้วก็ทำอะไรคนเดียวแบบมีความสุขนะคะ ไพ่ก็บอกว่านะคะ คือถ้ามันมีคนดี มีคนดีๆเข้ามานะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ย คุณยังรู้สึกว่าคุณโสดแล้วเป็นสุขนะคะ คุณอาจจะเบรกความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ หรือแต่แต่ไพ่ก็บอกว่าลองให้คุณเปิดใจดูนะคะ บางครั้งคุณอาจจะยึดติดกับการเป็นโสดของคุณ เพราะบางคนก็ใช้ชีวิตโสดมาค่อนข้างนานนะคะ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจดูนะคะ ในเมื่อมีคนดีๆเข้ามานะคะ ให้คุณลองพิจารณาดูค่ะ ชาวราศีกันย์ค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับคนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่มีแฟนแล้วนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ คนที่มีแฟนนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่แปดเหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่ราชาถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบค่ะ คนที่มีแฟนนะ เดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะขยันเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็อาจจะใช้เวลาในการทุ่มเทกับการทำงานหาเงินอะไรแบบเนี้ยนะ ค่ะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าคุณมีการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างดีนะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะ เป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่ดูแบบดูใจดีนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะใจเย็นนะ ทำอะไรค่อนข้างช้าๆนะคะ ค่ะ ชาวธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีมีนนะคะ กรกฎหรือว่าพิจิกนะคะ ค่ะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปค่อนข้างดีนะคะ มีการแสดงออกนะคะ แล้วก็เอาใจใส่กันค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ เหมือนคุณเพิ่งผ่านการต่อสู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมา หรือว่าการแข่งขันบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่คุณจะได้ชื่นชมกับความสำเร็จนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ บรรยากาศความรักเดือนนี้นะคะ ของคนที่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่หกเหรียญน่ะก็เป็นไพ่ของผู้ให้อะนะคะ ค่ะ บางครั้งนะคะ บางสิ่งบางอย่าง คุณอาจต้องให้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้รับ เอ่อ คือบางทีนะคะ ก็ เหมือนว่าการแสดงออกนะคะ ที่มีต่อกันนะคะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่จะเริ่มให้ อาจจะทำให้เขาเนี่ยค่ะ หันกลับมาทำตามคุณนะคะ แต่จริงๆบรรยากาศความรักของคุณในช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ ความรักบางครั้งอาจต้องใช้การเสียสละและการให้อภัยนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับคนมีแฟน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ คนที่แต่งงานนะคะ มีครอบครัวแล้วเดือนนี้บรรยากาศความรักจะเป็นอย่างไรค่ะ คนที่แต่งงานเดือนนี้ได้ไพ่ราชาถือดาบนะคะ ตามมาด้วยไพ่แปดไม้เท้าค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่หกเหรียญค่ะ คนที่มีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ เดือนนี้ก็คือเป็นผู้ใหญ่เลยค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมจะเป็นคนที่คิดวางแผนเก่งนะคะ แต่ว่า เอ่อ จะเป็นคนที่เปลี่ยนบ่อยนะคะ เปลี่ยนความคิดเร็ว เราค่อนข้างที่จะตามไม่ทันนะคะ ค่ะ ชาวธาตุลมก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีเมถุน ตุลหรือว่ากุมนะคะ ค่ะ เดือนนี้นะคะ ไม่อยู่ในบรรยากาศของความหวานนะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะมีอะไรเข้ามาให้แก้ปัญหาเยอะนะคะ มีปัญหามีเรื่องบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหันนะคะ แล้วก็อาจจะต้องแบบ ช่วยเหลือนะคะ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะคะ มีคนมาพึ่งพาคุณ ซึ่งมันทำให้คุณหนักใจพอสมควรนะคะ ค่ะ แล้วก็จริงๆเรื่องที่จะเข้ามาอุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามาคุณคุณแก้ได้อยู่แล้วนะคะ คุณตั้งรับไว้นะคะ แต่มันเข้ามากระทันหันเร่งด่วนก็อาจจะสร้างความแบบว่า วุ่นวายใจให้คุณเหมือนกันนะคะ สำหรับไพ่คำแนะนำเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดือนนี้ว่าไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนที่แต่งงานแล้วค่ะ ไพ่นะคะ ไพ่คำแนะนำคุณได้ไพ่อัศวินถือดาบค่ะ อุปสรรคนะคะ บางครั้งอุปสรรคที่เข้ามานะคะ มันอาจจะทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณสู้นะคะ ชาวราศีกันย์ บางช่วงเวลาค่ะ มันก็เข้ามาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ เอ่อ มันดูยากลำบากนะคะ สำหรับในช่วงเวลาที่มีปัญหา แต่เชื่อเถอะว่าเมื่อคุณได้พยายามนะคะ เวลาผ่านไปนะคะ คุณย้อนกลับมามองดูคุณก็จะภูมิใจในตัวเองนะคะ ที่คุณสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังที่ต้องเผชิญกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคนะคะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกันย์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ